สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ คลิปไวรัลทั่วโลกลิซ่าBlackpink มืออาชีพมากช็อตนี้ทำแฟนๆ ชมไม่ขาดปาก เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม Blackpink ได้จัดคอนเสิร์ต Encore Born Pink ที่ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกาและคลิปของลิซ่าBlackpink กลายเป็นไวรัลออนไลน์ ในคลิปลิซ่าจัดการกับปัญหาเสื้อผ้าของเธอที่หลุดระหว่างการแสดงในระหว่างการแสดงเพลง ชุดของเธอที่ดูคล้ายกับที่คาดบ่าหลุดลงมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลิซ่าควบคุมสติของตัวเองได้ดีมาก และจัดการชุดให้เข้าที่เข้าทาง แต่ก็ยังร้องเพลงและเต้นได้แบบเป็นมืออาชีพ ผู้ชมแทบจะไม่สังเกตเห็นเลยว่าเธอกำลังมีปัญหากับชุดของเธอและสนุกไปกับการแสดงทั้งหมด โดยไม่ถูกขัดจังหวะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ